นี่อะไร
A
ถูกต้อง แล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรหรือยัง
ดู
U for
ว่า
umbrella แล้วตัวเนี้ย
น้องไงเขีย
ตัวอะไรลูก ตัวอะไร
วีวีโดดู
V รถตู้ V for van รถตู้
โล
ใช่ ลิจังแล้วตัวเนี้ยลิจังรู้จักเปล่า ไว้สงสัยไม่รู้จัก ตัวอะไร
ที ที
Big C C for
เค
cat ใช่ แล้วก็ตัวอะไรอีกนะอ่ะมันมีก็เขียนไม่ถนัด แล้วตัวเนี้ย
ดี
D for อะไรลูก ตัวอะไร ฮะ ตัวอะไรลิวจัง น้องลิวจังตัวอะไรลูก ไหนบอกมีสิ
งาน
เห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นชัดเลย ตัวอะไร
มีมด แม่
ลิวจัง นี่ตัวอะไรครับ อันนี้อีกตัวนี้ดิวจังไม่รู้จักแน่เลย ดิวจังรู้จักตัวนี้ไหม ตัวนี้อะไรลูก นี่เดี๋ยวจังหันมาดูก่อนสิลูก แล้วดิจัง นู่น เปลี่ยนละ เปลี่ยนตัวละ ตัวอะไร
ดี
D D for เป็ด D for duck ลูก ลิวจังแล้วตัวนี้ล่ะ โอ้โห ตัวนี้ยากอ่ะลิวจังมัมมี่ไม่รู้อ่ะ ลิวจัง ตัวนี้ตัวอะไรนะ
จิ๋ว
น้องลิวจังครับ ตัวนี้ตัวอะไรครับ เอามาแล้วมาแล้ว ตัวนี้มาแล้วโผล่มาแล้ว ตัวอะไรลูก
I I I
I for
D ดู
igloo ใช่ใช่ใช่
ทีนี้
เอ้ย อย่าเพิ่งช่วยมีสิ แล้วตัวนี้อะไร นี่ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไร บอกมิก่อน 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 ตัวนี้ตัวอะไรครับ
นี่ นี่
ตัวนี้ตัวอะไรครับ ตัวนี้ตัวอะไรครับลูก ไหนบอกมิก่อน ตัวเนี้ย อะไร บอกมิก่อนลูก ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร
O
O for
2
ฮูก อ้าวนกฮูกลูก
ดู
เออ เอาตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตัวอะไรเร็วจัง เขียนอย่างเงี้ยเปล่าวะมีเขียนกับหัวมีเขียนไม่เป็นลูก น้องจังตัวนี้ตัวอะไร อ่ะตัวสุดท้ายละ เร็วๆจังตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวนี้ตัวอะไร
B
B for
คือ
ผึ้ง B for bee ผึ้งแล้วตัวเนี้ย เนี่ย
เอ็มไม่ต้อง
M Magno เหรอ M Magno นี้ก็เขียนไม่เป็นกับหัวแล้วตัวเนี้ย
ใช่ปะ
สีบ้าโอ้โหเก่งจังเลยแล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
โอคิว
Q for
คิน
Queen พระราชินีเหรอ โอ้โหเก่งจังเลยแล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวอะไรนะ ตัวนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไรลูก ตัวนี้ตัวอะไรลูก ไอตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร
โอ
หนูวาดโออีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีก็วาดกับหัวไม่เป็นตัวนี้ตัวอะไร
ที่เคน
T10
ปู
ปูนปูนแล้วตัวนี้
ตุ
ตัวนี้ไม่รู้แน่เลย
จา เค
ตัวนี้ตัวอะไรลูก
เอล
เฮ้ย ผิดด้านเหรอ <laughs> มีวาดผิดด้านต้องมาด้านนี้เหรอปะโอเคนี่ตัวอะไร
Y
Y <laughs> ขอโทษ Y Y for
หรือ
โยโย่โอเค
ลูแรง
Y for อะไรนะ
ลูแรง
ตู้ Y for yogurt
ลูโล
โยโย่ด้วยใช่
ลูแรง
ใช่ ใช่
บานู
โยโย่แลนด์เออเว้ย งงเลยเว้ยอ่ะมามีนึกตัวไม่ออกละ
เฮ เน
เออมีตัวไหนอีกนะอ๋ออ๋อมามีนึกออกแล้วนึกออกแล้วมีว่าตัวนี้
เน
หรือจังไม่รู้แน่ๆตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร
นี่
ตัวนี้ตัวอะไร
เย็บ
ฮะ เอามันมีว่าสวยๆดิตัวนี้ตัวอะไรลูก นี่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 มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ตัวอะไรหรือจังรู้จักหรือเปล่า
นี่ นี่
อันนี้มีเหรอ
ไม่มี
แล้วตัวนี้ตัวอะไร ฮะ แล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะลูก ฮะน้องหรือจัง น้องจังบอกมามีก่อนตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวอะไรนี่นี่
เอ
E for
เป็น
เฟนช้างเหรอ
ช้าง
เนี่ยแล้วตัวนี้ตัวอะไร
ช้าง
แล้วตัวเนี้ย ริวจังตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะครับ
ตด
เดี๋ยวก่อนตัวนี้ตัวอะไร นี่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  ดูก่อน
อี
ฮะนี่นี่ดูดีๆลูก น้อยจังดูก่อนลูกตามองก่อน นี่ตัวอะไร ริวจัง ริวจังครับ ตัวนี้ตัวอะไรครับ
F
F fish ปลา มีตัวอะไรกันริวจังมีกับ